Okay, let's go.
วันนี้มาร่วมงานเปิด SEWA Reborn เป็นไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆวันนี้ก็เป็นตัวเปิดที่ตัวเปิดตัวพรีเซนเตอร์
เออ
ซึ่งก็เป็นน้องชินเย่เนาะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าแบบเหมาะกับผลิตภัณฑ์มากๆเลยค่ะเพราะว่าเซวาก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆมีผลิตภัณฑ์หลายตัวที่ตาได้ใช้ด้วยเหมือนกันแล้ววันนี้ได้มาร่วมงานก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆวันนี้เรามีลุคนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยวันนี้สินค้ามีทั้งหมด2สูตรเนาะของน้ำตาลก็จะแบบเป็นสูตรสีแดงนะคะ
ใช่
ของแนทก็จะเป็นสูตรสีขาวอะไรเงี้ยสามารถเลือกได้ตาม character เลยใช่
จริงๆเรื่องความสวยความงามเราพิถีพิถันยังไงต้องเลือกให้เหมาะกับเรา
จริงๆแล้วเรา เอาจริงๆนะคือผลิตภัณฑ์ที่แบบแพงๆมากเกินไปอย่างเงี้ยก็ใช่ว่าจะถูกกับเราเสมอไปเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะเลือกอะไรที่เหมาะกับตัวเราเนี่ยเราก็ต้องลองใช้ก่อนพอเราได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับสภาพผิวเราเหมาะกับการที่เราจะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่
ใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองต้องการดีกว่าอะไรเงี้ยดูว่าตัวเองมีปัญหาอะไรสภาพผิวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ส่วนของแนทนะจริงๆเราเป็นแฟนคลับเซวาอยู่แล้วค่ะ แล้วทีเนี้ยรู้จักกับทางแบบพี่ปาล์มอะไรเงี้ยเราก็เคยแบบขอสินค้ามาทดลองใช้จริงๆอะตัวมาร์กหน้าของแบบเซวาก็คือใช้ดีมากๆ
ใช่ใช้ดีมาก
แล้วเคยมีโอกาสไปไลฟ์ขายด้วยนะคะ ก็ดีใจแล้วก็วันนี้ได้มางานอีเวนท์ที่ใหญ่มากๆของเซวาจริงๆต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่เชิญเรามาค่ะใช่
รู้สึกอย่างผลิตภัณฑ์เขามาจากธรรมชาติจริงๆมันเลยทำรู้สึกว่ามั่นใจและปลอดภัยแค่ไหน
คือแน่นอนเนาะว่าเซวาเนี่ยไม่ได้มีแค่ปี2ปีเขามีมานานแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์จากเซวาก็เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ ถ้าอยากจะสวยแบบธรรมชาติก็ต้องเซวาค่ะ
เอ๊ะล่ะพรีเซนเตอร์อะไรเข้าได้
ฮะ
ก็เข้าได้
เนาะ
เป็นเข้าได้
เข้าคู่ได้
เอองานคู่งานจิ้น
แล้วเรามีเฟซบุ๊กเป็นตอนไหนอะ
เออเดี๋ยวนอกเรื่องดิ
พรีเซนเตอร์เข้าได้แต่ว่าที่ผ่านไปแล้วยังไม่เข้ารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไม่คือจริงๆคือไม่ได้มีอะไรเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะนี่พยายามมองให้ครบพี่ก้องนะคะก็จริงๆเนี่ยก็ตามที่ได้โพสต์ไปเนาะก็ไม่น่าจะต้องแบบขยายความอะไรเพิ่มค่ะ
เรื่องนี้แหละ เออ
ไม่งั้นย้อนกลับไปอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราโพสต์ทั้งที่มันผ่านมาปีนึงใช่ไหม
เป็นปีแล้ว
อะไรนะคะเราถาม
อะไรทำไมเราถึงเพิ่งตัดสินใจ
ทำให้เราโพสต์
ทำไมถึงเพิ่งมาโพสต์
โพสต์
ทั้งที่มันผ่านมาพักใหญ่
ทั้งที่มันผ่านมาปีนึงแล้ว
อ๋อคือแนทคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยเรื่องความเข้าใจมันก็จะมีความที่ไม่ตรงกันอยู่ ซึ่งทางของแนทแล้วก็ทางของบริษัทเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอการติดต่อสื่อสารเนี่ยอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนาน เราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราอาจจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อันนี้คือระยะเวลานานเหมือนกันนะเนี่ยแต่คนบอกว่ากว่าเราจะออกมาโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยปีหนึ่งเลยอะ
ใช่ ก็คือจริงๆสำหรับแนทคือแนทก็มองว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอำนาจการตัดสินใจของเราเนาะในการโพสต์ตอนแรกขอโทษแบบคุณอูมผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแล้วก็ขอโทษทางทุกคนก่อนเพราะว่าเหมือนที่แนทโพสต์เนี่ยคือแนทโพสต์ด้วยตัวของแนทเองนะคะกลัวว่าจะไปพาดพิงกับผู้ใหญ่คนอื่นๆซึ่งเราจริงๆอ่ะ Facebook อ่ะเป็น Facebook ส่วนตัว ก็เลยถามว่านักข่าวมี
เออ
Facebook ฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โอเคว่าน้ำตาลช่วยแชร์ให้เป็นสาธารณะนะคะ
เออ
ครับ
ขอบคุณเลยอ่ะน้ำตาลอ่ะหญิงม้า
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ต้องเลือกเหรอ
ขาวเออ
เพื่อนหญิงรักหญิง
ฮะ เพื่อน
ครับ
ลืมไปว่าเพื่อนดัง
เออ
ไม่พอไม่ใช่อะไรนะคือเวลามีดราม่าอะไรก็คือมันอยู่ที่กูอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนที่นัทโพสต์มันอาจจะยังไม่มีปัญหาหรืออะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอ่ะก็คือสรุปก็คือว่าตอนนี้ค่ะทางหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนาะก็มีข่าวสารต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าคำที่มาจากปากของแนทนะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคือแนทมีการพูดคุยนะคะกับทางบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เป็นการพูดคุยสื่อสารทางตรงเนาะไม่ได้สื่อสารทางอ้อมตอนนี้คุยกับแบบแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เขาให้เหตุผล
จะได้เงินเมื่อ
ใช่
ว่าอะไร
ไหร่แนท
เขาให้เหตุผลว่าอะไร
เขาบอกระยะเวลาไหมว่าเขาจะชำระแล้วเมื่อไหร่เพราะว่าเห็นล่าสุดทาง JKN เขามีออกมาแถลงว่าเขาเคลียร์ยอดไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
มีคนส่งคลิปที่ทาง JKN ส่งมาให้แนทเหมือนกันค่ะซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนาะคือเราคุยกันแบบ ตรงๆเนาะคือแนทไม่รู้ว่าในรายละเอียดของสัญญาเป็นยังไงบ้างซึ่งตรงนี้อาจจะอยู่ในข้อกฎหมายของทางทั้งสองฝ่ายซึ่งเอาตัวแนทเนาะเอาตัวแนทเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องอย่างแฮมพี่นะคือทุกคนแบบว่าเราไม่เอาของคนอื่นเนาะเอาของตัวแนทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือของแนทเองเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคือมันมีการสื่อสารผ่านทางคนอื่น มาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีตัวกลาง
คือมีตัวการในการสื่อสารมาตลอดซึ่งแนทไม่แน่ใจว่าสารที่แนทส่งไปถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้แนทพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีค่ะใช่
จบตัวกลางคือแม่ปุ้ยเหรอคะ
อะไรนะคะ
ตัวกลางคือแม่ปุ้ย
กินนึงค่ะ
ตัวกลางคือแม่ปุ้ยเหรอ
ตัวกลางคือเรา ตัวกลางของเราคือแม่ปุ้ยกับ
คือไม่ค่ะคือสมมติว่าเราทำงานเนาะ
ก็จะมีทีมงาน
ใช่ค่ะมีทีมงานในการสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการสื่อสารเนี่ยจะถึงหรือว่าไม่ถึงเนี่ยคือแนทก็ขออนุญาต
ไม่รู้ว่าเขาจะไปสื่อสารยังไงเส message ที่พี่แนทส่งถึงทีมงานแล้วทีมงานไปส่งถึงแม่ปุ้ยอีกทีนึงจะส่งกันยังไงเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าในที่นี้ที่นั้นคือพี่แนทก็คุยกับทางแม่ปุ้ยโดยตรงแล้ว
ตอนนี้ recheck ไหมว่ามันไปตกหล่นตรงไหนลูก
ใช่ใช่ คือพูดกันตรงๆนะคือข้อมูลข้างบนของทางบริษัทเนาะคือด้วยความที่แนทเป็นถ้าพูดกันตรงๆแนทเป็นคนนอกเนาะแนทไม่ได้เป็นเด็กในสัญญาของทาง TPN ด้วยอะไรเงี้ยคือแนทก็ไม่แน่ใจในส่วนของการทำงานตรงนั้นคือแนท แค่รับรู้ในจุดของแบบตัวเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะพาดพิงถึงบุคคลอื่นค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลังจากที่แนทโพสนะมาจากโพสของแนทเองนะคือแนทพาดพิงถึงแค่แบบตัวเองแล้วก็เรื่องการทำงานเท่านั้นแล้วก็มีคนส่งคลิปมาให้ไม่ว่าจะเป็นการปั่นกระแสหรืออะไรต่างๆนะทุกคนแนทเชื่อเลยว่าเอาตรงเนาะสมัยนี้มันยุคไหนแล้วนะคนเรานะต้องอยู่ด้วยสติสมาธิศีลเนี่ยสำคัญมากๆเลยคือบางทีคนเราเนี่ยแบบว่าไปแชร์อะไรที่มั่วๆเนี่ยผิดสงผิดศีลน่ะอันนี้เนี่ยพูดจริงๆนะคือมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเราเองด้วยอันนี้เนี่ยพูดจริงๆนะคะแล้วก็มันเป็นการสร้างความแตกแยกแบบในสังคมด้วยคือทางแนทกับทางแม่ปุ้ยหรือว่าทาง TPN อ่ะคือเราไม่ได้แบบมีปัญหาถึงขั้นที่ต้องมานั่งเกลียดเหมือนเกลียดชังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นะพี่ย้อนกลับไปวันที่เราทำงานเสร็จแล้วในตามเอกสารน่ะมันต้องจ่ายเงินให้ครบเมื่อไหร่
ค่ะ คือตรงเนี้ยมันระบุอยู่ในสัญญาเนาะแล้วมันเป็นข้อความทางกฎหมายที่พอเราเซ็นไปแล้วอ่ะแนทไม่สามารถแบบเปิดเผยได้คือถ้าเปิดเผยก็คือเดี๋ยวมีฟ้องร้องอย่างอะไรขึ้นมาเดี๋ยว
เรา มาเปิดเผย โดนฟ้องอีก ไม่จบไม่สิ้นอีก
ไม่จบไม่สิ้นใช่ค่ะ
เอาไปงั้นพี่ถามกัน มันต้องก่อน1 ปีหรือว่ามันล่าช้าเงินที่ต้องจ่ายเรา
คือ เป็นปกติธรรมดาเนาะทุกคนสมมติว่าเราได้งานมาใช่ไหมคะซึ่งก็อาจจะไม่เกินปกติอ่ะคือนั้นไม่เคยได้รับเงินเหมือนสมมติก้อนใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมระยะเวลาเนี่ย credit term เนี่ยแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันแล้วถ้าถามว่าของแนทเองเป็นยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยแนทไม่ได้เช็คในรายละเอียดสัญญาให้มันครบเพราะว่าแนทมอบหน้าที่เนี้ยส่งให้ตัวแทนในการที่ดำเนินการค่ะก็คือปัญหาคือตอนนี้คือเหมือนที่เราสื่อสารกันก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวแทนที่พูดคุยกันอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเนาะเพราะว่าแน่นอนว่าหนึ่งจ็อบเราเป็นนักแสดงที่เป็นคนทำงานซึ่งในหนึ่งจ็อบของเราเนี่ยก็จะต้องมีทีมที่เข้ามาดูแลซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปช่างหน้าช่างผมทีมประสานงานทีมขายซึ่งแนทไม่รู้ว่าหลังบ้านเนี่ยเขาประสานงานกันยังไงแต่ว่าสิ่งที่ตัวนักแสดงหรือแนทเป็นคนตั้งคำถามเองว่าเฮ้ยทำไมฉันทำงานแล้วเฮ้ยทำไมเฮ้ยนี่มันปีนึงแล้วมีการตามเงินมาตลอดว่าทำไมเรายังไม่ได้มันไปตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าซึ่งแนทก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเหมือนสื่อสารกันเองหลังบ้านหรือว่ายังไงซึ่งตรงนี้ไม่อยากโทษใครเลยเพราะว่าทีมหลังบ้านเป็นใครก็บางทีเราก็มันก็พูดไม่ได้ว่ามันมีใครบ้างซึ่งตัวแนทเองก็ไม่ได้รู้ระบุเป็นบุคคลค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันได้คุยกับแม่ปุ้ยแล้วแม่ปุ้ยบอกไว้ว่าได้จ่ายเงินคนกลางไปแล้วหรือยังทั้งที่ KJN จ่ายมาแล้ว
คือถามว่าจ่ายเงินคนกลางเหรอคะ
คนกลางที่ต้องเอามาให้แนทน่ะ
คือเราไม่ได้รับผ่านคนกลางค่ะใช่
ไม่มีคนกลาง พี่นัทรับผ่านแม่ปุ้ย
ใช่ค่ะคือแนทรับผ่านทาง TPN ค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่จะถามผ่านตรงแล้วเงินไปตกหล่นอยู่ตรงไหนทั้งที่ฝั่งที่เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจ่ายเงินมาแล้ว
ฟังนะอันเนี้ยคือ
ไม่ฟัง อยู่ พี่แนทอยู่ไง ก็พี่แนทบอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวแล้วเงินมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ หนูไม่ได้บอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวนะคะหนูหมายความว่าคือ
อ่า
มีบริษัทหนึ่งมีบริษัท A กับบริษัท B บริษัท A จ้างงานบริษัท B โดยจ้างแนทเป็นตัว
อ่า
C ใช่ไหม
ใช่
บริษัท A จ่ายเงินกับบริษัท B หรือเปล่าอันนี้แนทไม่รู้ถูกไหมคะซึ่งอาจจะมีการแถลง1 2 3 4 5ก็ว่ากันไปแปะลิงก์กันไปและทีนี้เนี่ยทางแนทก็ต้องติดตามแล้วก็ประสานงานกับบริษัท B นึกออกปะแล้วพอแนทไม่ได้เงินน่ะแนทก็เลยติดตามที่บริษัท B ว่าเกิดการตกหล่นอะไรหรือเปล่าค่ะ
แล้วเราถามบริษัท B ไหมว่าเงินน่ะมันอยู่กับบริษัท B ไหมหรือว่า B ต้องรอ A
อันนี้นะต้องให้ทางบริษัทเขาเป็นคนตอบเอง
แต่ A เขาโอนให้ B แล้ว
ใช่
แต่เอเขาออกมาบอกแล้วไงว่า
A เขาโอนให้ B
ใช่
เขาจัดการให้เรียบร้อย
แล้ว
งั้นก็ให้พวกพี่ไปถามบริษัทบี
แล้วเขามีหลักฐาน
คือหนูอาจจะพูดในเฉพาะส่วนของแนทเดิมไหมเพราะว่าองค์กรที่ขนาดใหญ่สององค์กรอ่ะคือแนทไม่อยากไปกระทบกระทั่งไม่ได้ว่ากลัวหรืออะไรนะคะแต่ไม่รู้พอเราไม่รู้เนี่ยเราอย่าพูดไปเรื่อยนึกออกไหมคะ คือไม่ใช่ ไม่จริงๆไม่คือหนูไม่รู้ใช่ไหมคือหนูจะพูดใน
ถูกต้องถูกต้อง
fact ที่แนทรู้แต่ว่าอะไรที่สมมติแนทไม่รู้อ่ะคือแนทไม่อยากพูดไปเรื่อยเดี๋ยวคนนั้นก็จับโยงอันนี้อันนั้นซึ่งอ้าวแนทพูดอย่างนี้แนทรู้จริงไหมถ้าแนทรู้ไม่จริงอ่ะคือแนทจะไม่พูดแนทจะพูดในสิ่งที่แนทรู้จริงๆ
เออ
ไม่งั้นน้องซีได้คุยกับบีแล้วเราสบายใจขึ้นไหมเราจะได้เงินไหม
คือหลังจากที่คุยกับแม่ปุ้ยแล้วก็สบายใจค่ะ ใช่
ส่วนรายละเอียด detail ด้านในขององค์กรเขาคือต้องไปถามจากบีเขา
โอกาสได้เงินค่ะโอกาสได้เงินค่ะ
ใช
เอง
ใช่ใช่ค่ะในรายละเอียดยิบย่อยอ่ะคือให้ไปถามผู้ใหญ่เองนะคะคือแนทเป็นชั้นผู้น้อยไอ้นึกออกปะแล้วทุกคนอย่าโยน
่ ฉันผู้น้อย
แบบว่า อย่าโยนแบบว่าก้อนหินก้อนใหญ่มาให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่งั้นพี่ถามจริงเราจะได้เงินเมื่อไหร่พอได้คุยกับบีแล้ว
อ๋อก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยก็คือเดี๋ยวตามระบุตามสัญญาเลยค่ะเอาอย่างนี้ถ้าสมมติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ ค่ะ โพสต์ไหม
เดี๋ยวแนทจะโพสต์เหมือนเดิม
แล้วก็น้ำตาลแชร์
ใช่แล้วก็น้ำตาลแชร์
แล้วหนูแชร์โอเคแล้วก็ให้พี่กิกกีเป็นคนแชร์ต่อโอเค
จริงๆ แล้วนักข่าวมาอยู่ใน Facebook พี่ได้ไงไม่รู้อย่างนั้น้
โอ
ใช่ใช่ค่ะนี่คือความสัตย์จริงจากแนทค่ะ
อ่ะพอเราเป็นโพสต์เป็นอะไรเงี้ยแรงกระเพื่อมมันเยอะเหมือนกัน
อุ้ยขอบคุณแฟนนางงามมากนะผ่านมา10 กว่าปีแล้วทุกคนยังขยันแชร์ให้อยู่เลย ขอบคุณค่ะ
แรงกระเพื่อมมันเยอะรู้สึกไงบ้างลูก
คือรู้สึกอันดับแรกก็รู้สึก ตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะ
แฟนๆชอบใส่ใจเหมือนกัน
คือก็เกรงใจหลายๆฝ่ายเหมือนกันค่ะแต่แค่รู้สึกว่าก็ขอบคุณแฟนนางงามมากกว่าที่ยังติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนอาจจะ ชอบเล่นโซเชียลหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณที่แบบใส่ใจหรืออะไรเงี้ยคือแนทไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเพราะว่าก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยทุกคนโซเชียลเนี่ยคือเราต้องตั้งสติในการเสพนะคะเพราะว่าข้อมูลอันเป็นเท็จอ่ะค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ข้อมูลที่ไม่เป็นเท็จก็ค่อนข้างที่จะมากค่ะดังนั้นอ่ะเราต้องใช้สติ ของเราในการกลั่นกรองเหมือนเราได้รับข้อมูลข่าวสารเข้ามาใช่ไหมคะเราต้องใช้สมองเราเป็นเหมือนไส้กรองในการที่กรองลงไปว่าเราจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าอะไรมันจะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นในสังคมแล้วก็สร้างความเกลียดชังเพราะสุดท้ายแล้วว่าแนทไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการเนี่ยแค่10 ปีแต่แนทอยากจะทำแบบในอนาคตจนผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วก็ดูแลคุณตาคุณยายค่ะ
อันนี้รอบไป final
นี่แหละเปิดประตูไทยแลนด์
รอบ final
รอบ
รอบ final
เหรอคะ
เปิดประตูใหม่เหรอ
final ตอบคำถามเหรอคะลูก
อันนี้เปิดประตูไทยแลนด์นะ
ไม่ใช่แต่ว่าแต่
มอบคืน
ว่าพูดแต่พูดจากใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายคนส่งมาให้แนทเนาะบอกว่าคนนั้นด่าแนทอย่างนั้นคนนี้ด่าได้อย่างนี้ให้แนทออกมาไลฟ์เลยออกแนทออกมาพูดเลย
ให้ออกมาโจมตีออกมาตอบโต้
ใช่แต่แนทก็รู้สึกว่ากับบางคนเนี่ยมันถ้าเราพูดไปมันก็เสียมันก็เหนื่อยเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนทก็เลยบอกทางผู้จัดการแล้วก็ทีมบอกว่าวันนี้เรามางานเซวาเนาะแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของงานนะคะแล้วก็ขออนุญาตพี่ๆนักข่าวทุกคนในการแถลงทีเดียวจบดีกว่าถ้าใครเอาถ้อยคำไปดัดแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนคนที่ฟังอาจจะไม่สบายใจแต่ว่าแนทสบายใจแล้วที่แนทได้พูดในสิ่งที่อยากพูดไป
แสดงว่ามันก็มีเพจล่าสุดที่โพสต์ว่ามีคนมาข่มขู่เรา
มีเหรอ
ใช่เนี่ยเปิดให้ดูเลยนี่เลยอ่านเลยอ่านเลยนี่
อันนี้ไม่รู้ เหรอ
มีนะคะ
อ
เอาละนี่ไง
อ่านเลย
อะไรนะ
น้ำตาลแต่ตาคอนแทคเลนส์ต้องเข้าแล้วนะ
มีคนโพสเหมือนจะใส่ตายาวนะ
ใช่อันนี้คือ fake news หรือว่ายังไงมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม
แรงเลย
แปลว่ายังไงอ่ะอันเนี้ย เขาข่มขู่ยังไงคะอันนี้
ก็ถามว่ามีหรือเปล่า
ไม่คือบางทีแบบว่าชาวเน็ตเขียนอะไรอีกอะคือเหมือนต้องเรียนภาษาไทยเรียนความใหม่อีกทีหนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะบางทีมันไม่เข้าใจอ่ะบางทีมันจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมันงง
ไม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่
กันไปหมดแล้วคนอาจจะตีความได้ไปหลายแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จะถามว่าอันนี้คือ fake news ไหมที่บอกว่าแบบว่า มีคนมาข่มขู่เราในเรื่องประเด็นนี้
อุ้ย
คือหนูรู้สึกว่ามันเวลาเราอ่านข้อความเนาะมันก็แล้วแต่การตีความค่ะสำหรับหนูเนี่ยคือต่อให้จะโดนข่มขู่หรือว่าโดนอะไรก็ตามเนาะหนูแค่รู้สึกว่า
เออ
ถ้าเราต่อสู้อะยังไงความยุติธรรมมันก็เกิดขึ้นกับเราอันนี้หนูพูดจริงๆเนาะและที่สำคัญหนูก็ยังมีพี่นักข่าวอีกตั้งหลายคน
อืม ใช
ถ้าสมมติว่าหนูมีปัญหาหนูก็จะฟ้องทุกคนแล้วก็บอกว่า
่
นะ
ช่วยหนูด้วย
เราจะบอกทุกคน
แล้วก็ ไม่คือหนู
อ๋อทุกคนคือใครเลย
น้ำตายังไงบ้างตกใจน้ำตาตกใจยิ่งกว่า
น้ำตาลก็แชร์ให้ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้นัทยังไม่มีค่ะแต่ว่าถ้ามีอ่ะคือ
แจ้งไว้ก่อนหลังจากนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติก็เป็นคนถ้าหนูไม่โพสต์แบบดาราจีนหรืออะไรเงี้ย หนูก็โพสต์น้อยมากค่ะถ้าสมมติหนูโพสต์ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะแบบว่าจริงจังขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำตาลช่วยแชร์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยัง
ยังไม่มีนะ
ไม่มีคนโพสต์ข่มขู่
สุดท้ายแล้วให้อยากให้สองคนฝากชื่อบริษัทเราเพราะว่าเป็นไวรัลมากเมื่ออาทิตย์ที่
ใช่
เออ
แล้วสัมภาษณ์ไปบริษัทเราที่ไปที่มาชื่ออะไรนะ
รวยคู่สิ
รวยคู่สิรออะไร
จดใหม่เหรอใช่ชื่อบริษัทคู่กันไงรวย
เอาต้องรู้เหรอ
รวยคู่
สิคะ
อ๋อเหรอ
สีรอ
อี
แล้วเปิดบริษัท
อะไร
กรอบหนึ่งเอา
ใหม่คู่กันชื่อบริษัทว่าอะไร
record ไม่ทัน 1 2 3
รวยคู่สิรออะไร
รวยคู่สิรออะไร
ที่ไปที่มายังไง
ใครคิดใครคิด
น้ำตาลคิดแล้วแนทเป็นคนไปจด
อ๋อ
แล้วตอนไปจดคือเขาถามว่าโทษนะครับน้องน้องแน่ใจนะว่าใช้ชื่อนี้แนทก็คิดในใจฮัลโหลนอตอเขาถามว่าแน่ใจไหมนอตอก็บอกเอาชื่อนี้เลยแนทก็ค่ะพอดีว่าเพื่อนเขาเป็นคนคิดนะคะแล้วเขาบอกว่าเขามั่นใจก็เลยเอาชื่อนี้
ไม่แต่ว่า รวยคู่สิรออะไรมันต้องต่อท้ายด้วยจำกัดนะ
ใช่
แต่เรา
แล้ว
ไม่จำกัด
ทำไมเรา
ก็เขียนแบบรวยคู่สีรออะไรไม่จำกัดอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้คือเรารู้เจตนาอยู่ข้างในว่าเราอ่ะไม่จำกัดอยู่แล้วกับการรวยเพราะว่าเราไม่อยากรวยคนเดียวเราอยากมีเพื่อนที่รวยไปด้วยกัน แค่นั้นเลย
หลังจากตั้งชื่อบริษัทมาแล้วเป็นอย่างนั้นไหม
รวยสิคะรออะไรล่ะดูงานคู่เยอะเลย คือหนูอ่ะ
งานเข้าดิ
ใช่
เข้าเลย
มีการพูดกันกันครับ
งานเข้าเลย
ขอโทษค่ะ
คุณเป็นพี่จริงเหมือนเนี่ย
คือ เอาจริงๆแล้วอ่ะคือหนูว่าไม่ได้มีหมอไม่ได้มีอะไรมานั่งแบบว่าดูอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไปดูหมอดูอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยว่าคิดว่าพี่นะถ้าสมมติเราไปรอดูหมอแล้วคงไม่ได้เปิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตามความสบายใจของเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะประมาณนี้
แค่นั้น
แล้วอย่างพอมาทำธุรกิจกันมันต้องมีตรงกลางไหมว่าเธอต้องยังไงหรือว่าฉันต้องยังไงเผื่อทะเลาะกันไงเนี่ยก็กังวล
อ๋อไม่ต้องห่วงเพราะแนทนี่ละเอียดละเอียดทุกอย่างค่ะคือคนนี้จะเป็นคนที่ความจำสั้นนะคะบางทีในการทำงาน ส่วนแนทนะคะเป็นคนที่จดเก่งมากค่ะแนทก็จะคอยจดค่าเล็กเล็กๆน้อยๆค่าละเอียดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาเปิดกัน
แต่คนนี้จะเป็นคนที่ไม่ละเอียดนะคะ
อ๋อ
อ้าว
เพราะว่าปิดบริษัทเลยนะ
ไม่แต่ว่าเขาคือเราจะแบ่งกันทำงานแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะเวลาที่เราแบ่งกันทำงานแล้วเราก็มาดูพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเหมือนเวลาเรามีอะไรหรือเหมือนเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องหรือว่ามันมีอะไรที่ขัดข้องหมองใจกันนิดนึงเราก็จะคุยกันเลยพอเราคุยแล้วเราจบเรา
ใช่ อืม
move on เราไม่ move on เป็นวงกลมเรา move on ไปข้างหน้า
ใช่
อ่า
เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันค่ะ
ถูก ใช
บริษัทนี้คือรับแค่งานคู่อย่างเดียวเลยไม่รวมงานเดี่ยว
่ ก็คืองานเดี่ยวมีบริษัทแยก
งานเดี่ยวก็มีแยกค่ะ
อ๋อแยกบริษัทตัว
ใช่ค่ะ
ใช่
เองอีก
ใช่จ้างได้นะคะพวกเรานะคะขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะถ้าใครอยากดูเล็บกันในการทำงานนะคะฝากติดตามนะคะ TikTok แนทน้ำตาลทำอะไรค่ะ
ใช่ แนทน้ำตาลทำอะไรหรือเปล่า
เครดิตเทอม1 ปีได้ไหมคะลูกค้าถาม
หนูขอแบบหลังโพสเลยได้ไหม
คือเทอม1 ปีอาจจะยังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าสมมติว่าเราทำงานก็ตามทำงานไปอะไรอย่างเงี้
ใช่
หรือว่าเราจะไปทำกับน้องชัดอีกคนหนึ่ง
ยค่ะ
ฮะ
พอแล
ที่เป็นไวรัล้อ่ะ
ว
คลิปล่าสุดของน้องชัดไง
อะไรอีก คลิปอะไรอ่ะ
คลิปอะไรอ่ะ
ที่เราจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาไง เออ
อ๋อ
คนบอกว่าเรามารวมตัวกัน
เออ
ไม่คือพี่ฉัตรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ้างหนูสองคนเป็นพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องเป็นพยานนะเพราะว่าเราสองคนจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของบาวอีด
หรอ
อ๋อแต่เขาโยงดราม่าไง
วันนั้นเมื่อวานนี้ไงที่พี่เอาหรอเขาโดนดราม่าเหรอ
อ๋อ
โยงไปดราม่าที่แนทเจออยู่ไง
คือเอาจริงๆนะเรื่องดราม่ากับการเป็นพรีเซนเตอร์ของพี่ฉัตรอ่ะมันไม่ต้องโยงเลยเพราะว่าเราอะรับเงินกับพี่ฉัตร
หรอ ไม่เกี่ยวอ่ะทุกคน ใช่ใช่หนูรับได้
เออ
ถ้าเราได้เงินจากพี่ฉัตร
เออ
เราก็คือไม่เกี่ยวอะไร
เออ
ดราม่าไม่ต้องโยงเราไม่ต้องเรียน GAT PAT เชื่อมโยงเราเก่งมากเพราะเข้าใจว่าแบบคนไทยอ่ะเรียน GAT PAT เชื่อมโยงมาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเบาๆก่อนพวกหนูอ่ะไม่เกี่ยวอะไรกับดราม่าตรงนั้นคือผ่านไปแล้วเรื่องของพรีเซนเตอร์เนี่ยอีกอันหนึ่งละ ของเปาอีกนี่อีกอันหนึ่งละถ้าพี่ฉัตรมองอยู่พี่ฉัตรเห็นอยู่จ้างได้เลยค่ะ
โอเค
เรื่องราว
อินเสิร์ต
คือไม่รู้เลยมีดราม่าอะไร
ไม่น้ำตาลเก็บมานานไม่ได้พูดกันปกติต้องพูดไง
หรอ
อ่ะกล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
ดราม่าหรอน้ำตาลน้ำตาล
หันมา ลูก แนะน้ำตาลกล้องกลางกล้องกลาง
ทำไมทุกคนไม่ AirDrop กันล่ะ
เออก็จริง เขาห่วงลูกกัน โอเคเอาฝั่งนี้นะน้ำตาลน้ำตาลจากคู่จิ้นยูริ1 2
กล้องบนนะต่อกล้องบนนะ
มีไฟไหม
เออ
กล้องบนกล้องบนกล้องบน ขอข้างบนกล้องนี้หน่อยกล้องนี้สวยมากดูมีอะไร
เอาไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โชคดี
ตอนนี้หูตึงเลยเด้อ
อยู่ไปเลยอยู่มาไปอยู่เลย
ต้องงานเสื้อขาวลูก
และน้ำตาลกล้องนี้นะพี่โอ๊คเคลื่อนไหว
กล้องอมรินทร์ที่มีไฟ ถ้าไม่มองจะปิด ไม่น้ำตาลก็ปิดไปเลยค่ะมันจบแล้ว
เคลื่อนไหวไง กงาน
อ๋อ
และน้ำตาลกล้องนี้พี่โอ๊คเคลื่อนไหว
ทำไมไม่ AirDrop ใกล้ๆกันอ่ะ
ดูมีอะไรมาก
AirDrop กันเลย AirDrop กันเลย
ดูมีอะไรดูมีอะไรดูมีอะไร
อ่ะกล้องนี้ใหม่กล้องนิ่งๆยืนนิ่งๆค่ะ